ลุงป้าจะไม่เสียได้ยังไงนี่นะโอ้โหแสงมาอีกแล้ว
ขอแสงหน่อยนะคะ
มาแสงมาอีกแล้วทีครับเกิดอะไรขึ้นบ้างป้าตอนทีครับเดือดนะทีครับ
อ่า โอ้โห
ขอแสงหน่อยนะคะ
ฮะ ดูแต่เช้า
ชิบหายหลานหักมึงมันว่าหลานนะไม่ตามหาน้องกูถามหน่อยมึงอะเป็นน้าแท้ๆไอ้ชิบหาย
อ่า
ขอแสงหน่อย
นั่งไลฟ์สดเปิดรับบริจาคอยู่ข้างล่าง
เข้าตัวอีกเข้าตัวอีกเออเข้าตัวอีก
เอาตัวอีก เอาตัวอีก
โอ้ตายแล้ว
แหม
โอ้โห
ออกมาว่าหลานมันไม่มีประเด็นไงมันพยายาม
นะ ฮะ
จุดที่กล่องดวงใจของป้าไงลุงป้าไง
อ๋อ คือเขาพูดกับอ่าคนโตแล้วไม่รู้สึก
เออ ไม่รู้สึก
เออต้องสะกิด
เพราะสะกิด
อ่าสะกิดใกล้ๆข้างๆอ๋อตอนสะกิดข้างๆแล้วไม่ได้ก็
มันใกล้ๆเออ
สะกิดอีกคนหนึ่ง
ถูก
อายุเยอะๆหน่อย
ใช่
อ่า เห็นไหมพออายุเยอะๆสะกิดแล้วไม่รู้สึกใช่ไหมกูไปขุดคนตายขึ้นมาเลย
คืออย่างนี้
อ่า เห็นไหมล่ะ
คือคือคือไอเนี้ยคือตัวสร้างปัญหาเลย
โอ้โห ตัวนี้ตัวหลักเลยเนี่ยตัวหลักเลย
ตัวหลักเลยอะ
ไม่รู้ว่าได้คำสั่งจากใครมา
หา
หรือหรือ
ไม่รู้
เขาคิดเขาเองแหละ
ต่างประเทศหรือเปล่า
ไม่รู้
อ่าเห็นไหม
เดี๋ยวเขาก็ส่งคอนเทนต์ต่อ
เออ
เขาคิดของเขาเองแหละ
เหรอเขาคิดของเขาโอ้คิดคิดทั่วๆเนี่ยนะ
ตัวต้นคิดตัวต้นคิดเลยแล้วน่ะ
เหรอ
อ๋อ
เหรอ
โอ
อืม
ตั้วเลยนะ
โอ้คิดแบบนี้คิดได้ยังไงเนี่ยโอ้โหสิ่งสิ่งดีแล้วมั้งในคิดแบบเนี้ย
เออ
นั่นน่ะดิ
นะ คิดว่าดีเต็มที่แล้วเหรอ
นั่นเนี่ยครับนี่ครับ
เดี๋ยวต่อไปนะ
ทำไม
ฝั่งเดียวมันอาจจะเล่นเอา
เล่นมันเอา
เล่นแน่ๆ
บอกยังไงก็เล่นแบบนี้
เอาจริงเล่นแน่ๆเพราะว่าเขาก็ยิ่งแอนตี้เรื่องเด็กอยู่แล้ว
อืม
ถูกไหมล่ะเรื่องเด็กนี่เขาแอนตี้มากเลย เรื่องนี้ แล้วคอยดูต่อไปเนี่ยโดนอีกแล้ว
โดนอีก
โดนอีกแล้ว โดนไม่รู้สึกหรอก ไม่รู้สึก
โดนจาก จากตรงกลางใช่ไหม
ไม่รู้สึกต้องประชิดตัว
นะ
เอาคนแบบนี้ต้องประชิดตัว
เอาที่ตัวนะ
เอาไปชิดตัว
โอ้ยคนแบบนั้นเขาเข้าถึงยากเขาประชิดไม่มีใครกล้า
อ๋ออยู่ข้างในใช่ไหม
ระวัง
เออ
ลี้ลับแค่ไหนเออลี้ลับแค่ไหน
ตัวเจ
โอ้โหดีครับงานนี้
เดี๋ยวต้องเข้าแล้วนะเออ ต้องไปดูนี่ว่าไอ้เขาถมที่ทางดีแล้วนี่
เออผมแล้ว
ถูกไหม เออทางดีแล้วนะ
โอ้ย
ทางนี้เลย
เออตอนตอนแรกก็เข้าไม่ถึงเพราะว่าทางไม่ค่อยดี
พี่แดงเรา
แต่ตอนนี้ทางดีแล้ว
ใช่ ใช่ตอนนี้ทางดีแล้ว
ลาดยางดีแล้วปู อ่า อะไรปูก้อนทองก้อนหินนะเออปูลูกรังแล้ว
ใช่ ลงร่วงแล้ว
มันน่าจะเข้าถึงแล้ว
ใช่
เข้าถึงง่ายขึ้นก็ก็บอกว่าจะให้เข้าถึงง่ายขึ้น
ทำไมมันชอบเล่นเด็กอะพี่แดง
นะ ก็เล่นคนอยากคนโตเขาไม่รู้สึกเออ เล่นคนโตแล้ว อ่าเขาไม่สนใจ
เออ
อืม
เออ เลยเรียกร้องว่าถ้าเด็กนี่น่าจะสะกิดน่าจะได้
น่าจะน่าจะสกิปติด
สะกิดสะกิดอะไรเออก้านคอน่าจะกิดแบบนี้ เอออยู่
ก้านคอค่ะ
อยู่เฉยๆไม่ชอบ
ไม่ชอบตั้งตั้งแต่แนวอะ
เออ เอาเอาเอาพูดง่ายว่าไม่สนใจเลยว่าติดชอบยังไง ใช่ไหมพูด
ไม่มองเลย
ไม่มองเลยพูดง่ายๆติดแล้วทำไม่ต้องถาม
ไม่มีคำว่าไม่มีแล้ว
เออนั่นยากนะ ยากนะ
หลานนะหลานนะ
เออยากนะ อืมคนอื่นก็ว่าไปแต่นี่คือหูยากนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
นะ
เออ ใช้ไม่ได้แล้วเออ
ใช้ไม่ได้ประเภทนี้
นะ สามแสนยังไม่เคลียร์
คือ มันบอกว่ามันมีเงื่อนงำมันมีเงื่อนงำ
อ๋อเรื่องงานเรื่องงานขี้หมาแล้วเพิ่งมาพูด นะ
อะไรคือสามแสนอ่ะตกข่าวอีกแล้ววะ
เขาเอาเอาเอาตกข่าวโอ้ยเขา
เอ้าสามแสน
อืม
เล่นกันเมื่อวานแล้ว
สาวแก่ให้เด้
เออ
โอ้ย
ข่อยไปยู่ใส่สนะข่อยไปยู่น้ำควาย <laughs> ไม่รู้เรื่องเลย
เอา เออ
เออเขาทวงเงินสามแสนเขาว่า
เออ
อ๋อ
มี
ได้ไปหมื่นเดียว
มันไปหลอกเขาสามแสนอ่ะ
ใช่
คืนเขาหมื่นเดียวอ่ะ
โอ้โหเป็น
โว้
พ่อมันแจกคลิปเสียงกันน่ะ
เออ
โอ
เออ
้
โอ้ยบอลลี่ไปอยู่ไหนมา
เสียหมดเสียหมดเลยนะ
โอ้ยเมื่อวานไปไปอยู่สวนมันมา
โอ้ย
อ่า คือ
<laughs>
คือคือเขาเขาเขาเตรียมสร้างใช่ไหมเนี่ยเตรียมสร้างแต่ไม่ทำอะไรเลย
เก็บนะ ไม่ทำ
โอ้ยรอเขามาได้เลยเลย
เขาให้
เนอะแสดงว่าเอามาแล้วใช่ไหมสามแสนอ่ะ
เขาให้เอาไฟฟ้าเขาให้เอาไฟฟ้าเข้านามันมันมันกลับเอาแสงโซลาร์เซลล์ไง
มาแล้ว โอ้
โอ้
โอเซพอส โอ้อันนี้พูดเรียกว่ามันมีเงินทองนั่นน่ะ
อ้า
อ้าว
วทอนทอนเป็นหมื่นเดียว
อ้าวโอ้โห
จากสามแสนทอนหมื่นเดียว้
โอ งานเข้าเลยโอ้โห
โอ้ เขาให้เอาไฟฟ้าเข้าทุ่งนามึงเอาแสงโซลาร์เซลล์
ใคร เออ สปอนเซอร์ใครนะสปอน
โอ้
เอาให้ด้วยความเสน่หาหรือเปล่า
เซอร์ เออ
ตอนนี้องค์เองหาไม่รู้มึงก็ต้องคิดสำนึก
เขาเริ่มถอนแล้วไง
นะ
เออสปอนเซอร์ถอนแล้วไง
พอแล้วมันต้องต่อแล้ว
สปอนเซอร์ถอน
ถ้าใครจะไปเอาเราโอ้สามแสนเหลือหมื่นเดียว
เออ โอ้โหตาย
โอ้
โอ้โหไปหลงถล่มได้
ไปหลอก ไปหลอกให้คนแก่รักแล้วก็ตีจาก
ตายแล้ว
โอ
โอ้โห้
ธรรมดานี่แหละ
นิสัยไม่ดี
เขากลัวสิ
นะ
กลัวน้ำหมากเปื้อน เปื้อน
<laughs> กลัวน้ำมันกระจายเหรอ
เออ
โอ้
เออ
ย
โอ้ยตายแล้ว
หมดคำจะว่ากับมันจริงเลย
เออ
เหนื่อย
โอ้โหไปหลอกเออ
สรรหาคำไหนพูดอยู่แล้วนะ
เหนื่อยไม่รู้จะเอาไหนมาด่าแล้วเล่นเด็กนี่ก็หมดคำจะว่าแล้วคนดีๆเขาไม่เล่นเด็กกันหรอก
เออ
ใช่
เออ
โอ้นี่ตัวจะไร
ยาย
คือคนแก่มันก็ไม่เล่นไง
เราอยาก
เหรอ
อยากจะ
มันเลยหันมาเล่นเด็ก
มาชอบมองก็จะเลยโม้
เออคนแก่ไม่เอา
เพราะว่าหลงเสน่ห์หรือว่าอย่างไร
แกไม่เอาไม่เด็ก
ตาย เออเล่นเด็กโอ้โหเล่นเด็กโดนนี่จะเหลือ
ใช่
เดี๋ยวมึงจะโดนฝั่งตรงข้ามเล่นด้วยเดี๋ยวมึงเจอพันธมิตรเล่นอีก
ซากนะ เออโดนแน่นอน
โอ๊ยโดนแน่นอน
ฝั่งเดียวกันนั่นแหละโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวก็โดนเออโดนอีก
วันเนี้ย เออมึงโดนพันธมิตรเล่นอีกวันนี้
มาแล้ว
ปีเท่าไหร่
มาก็คือพี่แดงนี่คือคนที่ข้อมูลแน่นนะคะ เพราะถามอะไรรู้เรื่องหมดเลยนะคะ
คุณจตุพรสวัสดีค่ะคุณบัว
เออ
ใช่
ผันสวัสดีค่ะ
เขาพูดถึงอะไรนี่รู้เรื่องหมดเลยแต่ชแต่พอลลี่นี่มานี่ต้องถามก่อนว่าแล้วเกิดอะไรขึ้น
คุณชอบฟังนะป้าซอ ขอบคุณค่ะ ฝนตกทั้งวันเลยอ่ะ
เรื่องเรื่องสามแสนคนก็ยังโมโหอยู่
ค่ะเลย ขายของก็ ไม่ค่อยฟังเท่าไหร่แต่ว่าเขาได้อยู่คุณนาที
<laughs> อ่า พี่แดงนี่รู้หมดนะข้อมูลแน่นจริงๆนะคะ
น้องให้อยู่ คุณสมจิตสวัสดีค่ะ
ตอนนี้
อ่าวันนี้
สวัสดีค่ะป๋าแดง
อะไร
เอาง่ายๆ
เพิ่งได้คลิปเหรอเหนื่อยเกินค่ายกี่ดี
อะไรนะ
เอาว่าไง ว่าไง
โอ
ทำไม
เอาเอา
้ย
ขออีกขออีกสามนาที
ง่ายๆเรารู้ยันกระทั่ง
ทำไมมีมืด
ฮะ
ขออีกสามนาทีเมื่อกี้ได้ห้านาที
ใช่ค่ะโทรศัพท์จอเป็นอะไรไม่รู้หิวข้าว
อืม
เรารู้กระทั่งอ่
แล้วค่ะมีอะไร นั่งตั้งแต่
ฝั่งนู้นอ่ะ
มากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกน้ำใสหนหนลูก
องค์กรมันมีใครบ้างเดียว
หนูถาม
เออรู้กัน
รู้กระทั่งองค์กร
โอ
องค์กรมันเป็นอ้งค์กรนะภายนอกอ่ะภายนอกเป็นองค์กรแล้วก็ยื่นข้อมูลส่งข้อมูลให้คนเล่นกัน
เออ เอ
เออ
อ่าเห็นไหม
อ
อืม
จะเล่นโยกโยแล้วตอนนี้มันเริ่มผิดใจกันก็เพราะว่าไอ้
หรือว่ามันเกี่ยวกับโทรศัพท์
ไอ้ไอ้ไอ้นอนานี่แหละ
อืม
มันเล่นข้อมูลกันเพราะตรงนี้เพราะจริงๆเนี่ยมัน มันโยงกันไปหมดแล้วชื่อแต่ละคนนี่เรารู้จักกันหมดทุกคนเลย
อืม
เออและไอ้ช่องใหม่ๆที่เกิดขึ้นอ่ะที่ไปเป็นองค์กรเขาอยู่เนี่ย
อืม
อืม
อันนั้นก็ต่างหาก
อืม
เออต่างหากแต่ช่องหลักๆใหญ่ๆเนี่ย
นี่
อืม
ใช่ทั้งนั้นหมดเลย
รู้ลึกรู้
เหรอ
เออไอคนที่แตกแยกก็แตกแยกตอนนี้มันประมาณ
จริง
วันวันทำอะไรที่ไหนล่ะตา
สี่ห้าช่อง
อืม
โบอะไรไปดูช่องฝั่งนู้น
เอ อ
<laughs>
สี่ห้าช่อง
อืม
สี่ห้าช่องที่
ค่ะ
เออ
ออกมาเนี่ยสี่ห้าช่องที่เขาไม่เห็นด้วย
เออ เออ
แต่ไอ้นี่แหละไม่เห็นด้วยเขาเลยออกมาแตกแยกสี่ห้าช่อง
แล้วแล้วแล้ว
แล้วก็ยังเหลืออยู่
แล้วพี่แดงหนูถามหน่อยนะว่าอ่าพี่พี่พี่แดงพอจะรู้ไหมว่าคอนเทนต์แต่ละอย่างที่ที่เขาเขาเขาเล่นกันอะต้นตอของคอนเทนต์น่ะมาจากไหน
อ่ามาจากนี่แหละ
ละฝรั่งเศส
อ่าทางนู้นด้วยทางนู้นด้วย
ไม่ใช่ไม่ไม่ อีกาดำกาดำ
อ๋อก็จะมีอยู่สองสองส่วนอืมสองคน
เออมาทางนี้ สองคนอ่าเพราะว่าทางเนี้ยมันมันใกล้ชิดอยู่อ่าข้างบนตลอดถูกไหม
อืม
มันก็เอาตรงนี้ไปเล่น
อืม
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 เอาไปเล่นแล้วมันก็ไม่ได้โดนอะไรเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้เล่นเอง
อืม
อืม
มันเล่นมันเดี๋ยวมันจะโดน
เอาส่งต่อไปให้
คือมัน
อ่า
อี
มามันโยนไปให้
ส่งต่อ
เออ
คนอื่นเล่น
แกไปแถว
อ่าโยนไปให้คนอื่นเล่น
อืม
แล้วคนอื่นอ่ะก็ได้จากอ่าฝั่งนู้นด้วยแล้วก็มันก็ไปหาเอามาด้วยเออ
อืม
อืม
มาดูจากพวกนี้แหละแล้วก็ไปเอามาเล่น
อืม
สร้างคอนเทนต์แล้วก็เอาเอาข้อมูลมารวม
อืม แล้วต่อ ทอดไอ้หมูสามชั้นกรอบๆมากินนะราดเกลือ
อ่าเอาข้อมูล มารวม มารวมกันแล้วก็แยก
กรอบๆไปนะ ราดเกลือ
บางคนก็
ไม่ต้องหมักต้องอะไรทอดแล้วราดเกลือเลย
บางคนก็อยากจะออก
อืม
อ่าบางคนก็อยากจะออกมาเพราะว่าเห็นว่าเฮ้ยไอ้ห่าถ้าเกิดออกตอนนู้นอ่ะ ออกตอนนู้นออกไม่ได้
หั่นกล้องมานี้หั่นกล้องมานี้
ถ้าถ้าออกตอนตอน
หั่นกล้องกับกล้องนี้
ตอนตอนที่ตัดสินแล้วเนี่ยออกไม่ได้ตอนนั้นอ่ะ
ตัดสิน มันจะเอาไม่ทันใช่ไหมมันจะ
โอเคโอเค
อ่า
ไม่ทันใช่การใช่ไหม
ออกออกออกตอนนู้นอ่ะถ้าแยกออกมาแล้วเนี่ยไม่ได้พวก
อืม
อืม
กระทืบแน่นอน
ใช่
อืม
เออแต่บางคนเนี่ยเขารู้แล้วเขาเลยถอยออกมา
อืม
เริ่มถอยเนาะ
ถอยตอนเนี้ยมันยังโอเคกว่า
อืม
ใช่
อืม
บางคนเนี่ยเราไม่ให้ถอยเราถีบกลับลงหลุมเหมือนเดิมเพื่อจะฝังกลบ
อือฮะ
เห็นไหม ถูกไหมล่ะ
เออ
อืม
อ่าอย่างบางคนตัวตึงเนี่ยออกไม่ได้
เออ ไม่
อ่า
โอ้มึงออกมามึงอยู่ในหลุมนั่นแหละถีบลงไปไว้ก่อน
ได้
<laughs>
เออคอยฝังกลบวันที่สามเอ็ด
อ่าฮะ
ฝังทีเดียวไอ้พวกนี้มันบอกร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยบางคน
อืม
อ่า
อืม
ถูกไหมล่ะ ตอนแรกจะออกมาพวกเลยกระทืบลงมา
อืม
อ่ากระทืบลงมาลุมกระทืบกันมันเลยถอยกลับเข้าไปอยู่ที่เดิม
อืม
อืม
เออเพื่อจะรอฝังกลบ
อืม
ใช่
อ่า
คือ
เอาจริงๆ
คือคนพวกนี้ฝั่งไหนก็ไม่ยอมรับอะเนาะ
ไม่ยอมรับขึ้นมาไม่ได้ดิขึ้น
<laughs> อืม
ไม่
มาไม่ได้เราก็ไม่ยอมรับอยู่แล้วแม้แต่ตรงกลางเราก็ไม่ให้
ไม่ให้
ไม่มีที่พอ
อืม ใช่
เออเพราะที่เต็มแล้ว
เป็น
เออที่เต็มแล้ว
อืม
มันมาไม่ได้แล้วต้องให้อยู่ที่ตรงหลุมนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
ตอนเนี้ยถ้าฝังไปก็เหลือแต่หัวแล้ว เอาจริง
<laughs>
พี่แดงกินข้าวทำมาต่อไปผมเลี้ยงผมเลี้ยงไป
ๆนะ
นั่นเจ้ามือเลี้ยง้
โอ
ผมผมผมทอดหมูสามชั้นมากินแล้ว
ยัง เหรอ
ผัด
เออ
หมูแดกหมูวันนี้ก็เครียด
ผัดอะไรนะ
โอ้โหอยู่สามชั้น
ไอ้เบ๊กกินข้าวเปล่า
มะละกอผัด
นะข้าว
ไม่เห็นเลี้ยงมอลลี่บ้าง
โอ้โห
<laughs> จะต้องหารกันใช่ไหมแต่ละเดือนช่วยค่าปลาซอใช่ไหม
ฮะ เออเราช่วยแก
เออ
<laughs> ข่อยนี่คือคนที่บ่ต้องในเลี้ยง
ผัดซีอิ๊วค่ะป้าซอ
<laughs>
ผัดซีอิ๊วหนึ่งจาน
ผัดซีอิ๊วอีกแล้ว
เออทำไมอ่ะ
ข้าวก็มีข้าวกำลังสวยๆเลย
นี่คือบ้านซีอิ๊วเว้ย ข้าวอร่อยเลย
หุงใหม่อ่ะ อืม
กินอะไรอะข้าวอ่ะ
พี่แดงกินอะไรสั่งเลย
พี่แดงพี่แดงนี้
ไม่ได้ไงคะ
รู้ลึกรู้จริง
กับหมูไง ของแท้
นะ ของแท้
ใช่
วันวันไม่ทำอะไรตาบู่แล้วนะ
เออหาข้อมูลนะคะเออ
ข้อมูล
ดูผัดสมุดเล่นขนาดนี้
เออ
โอ
เออ้ ถ้าถ้าหาข้อมูลจากโซเชียลเนาะอันในการ
อ่าแล้วก็
อืม
บางคนก็ไปไปไปพระนะเออไปดูพระไปฟังพระมาแล้วโอ้ยซึ้งซึ้งอ่าเขา
อ๋อ อืม โอ
อ่าเขายก
เออซึ่ง
้
<laughs>
ในรถพระธรรม
ยกโทษให้ซึ้งซึ้ง
เรื่องอะไร
อ่ายกโทษอ่าสุดท้ายครับกลับมาสู่เหมือนเดิม
อื
โอ้โห
ม
แป๊บเดียวเข้าไปแป๊บเดียว
พระ
พระก็โดน
ถึงในโลกธรรมแป๊บเดียวเออตอนแรกคิดว่าโอ้โหแม่งคงเปลี่ยนใจว่างานนี้
ไม่ฟังเลย
เข้าไปทำนายนายกนะ
เว้ยกลาย เออกลายเป็นคนดี
เข้าไปดูว่าทำนายนายกไหมเหรอ
เออกลายกลายเป็นคนดีที่ไหนได้มา
ทำนายว่า
นายกคนที่สามสิบเป็นใครนะ
เหมือนเดิม เออโอ้ทำไมอย่างนั้นเลยเหรอ
อ๋อเหรอ
เออ
โอ้
อืม
ตกลงเป็นใครรู้หรือยัง
อืม
ไม่รู้แล้ว
เขาทำนายว่าใครอ่ะจะได้เป็นอ่ะ
ฮะ อาจารย์ว่าคนเก่า
คนเก่า
อืม
โอ
อ๋อ้ เอาถ้าเกิดมันไม่ใช่อ่ะเขาก็เฉยไป
ถ้า ถ้าเกิดไม่ใช่ก็บอกว่ามันมีการพลิกแพลงมันเป็นอย่างนั้น
เฉยไป
ไม่ไม่
อย่างนี้เดี๋ยวก็มีการแก้ตัวมัน
แฉแฉไปเรื่อยอะ
อ๋อ
โอ้
โอ้โหสีข้างนี่ไม่ต้องพูดถึงปะไม่มีที่ปะต้องเอาหนังคนมาปะ
เฮ้ย
<laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลงแค่นี้ค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ